ในชีวิตประจำวันของพวกเราอะ บางทีมันก็มีหลาย ๆ ครั้งที่เราต้องเผชิญหน้ากับสิ่งที่เรามองไม่เห็น ว่าผลลัพธ์มันจะเกิดอะไรขึ้น ไม่ว่าสิ่งนั้นจะเป็นโอกาส ความท้าทาย ความสัมพันธ์ หรือแม้กระทั่งความสำเร็จ บางครั้งการฝึกการวางใจมันก็เป็นศาสตร์และศิลป์ที่เราจะต้องเรียนรู้มันว่าวิธีการวางใจนี้จริงๆแล้วมันคืออะไรและเราต้องทำยังไง และวิธีการวางใจให้ได้จริงๆน่ะ มันก็เป็นวิธีที่สำคัญอย่างยิ่งในชีวิตของพวกเราทุกคน อย่างยกตัวอย่างนะคะ ความวางใจในทางศาสนา ความวางใจในทางศาสนาอย่างเช่น ศาสนาคริสต์ อิสลาม เขาก็จะมีคำสอนให้เราวางใจในพระเจ้า แม้ว่าเราจะมองไม่เห็นพระเจ้า นั่นคือความวางใจ ซึ่งนั่นก็คือสิ่งที่ทำให้เราเข้าใจได้ว่านั่นคือความเชื่อและความศรัทธาในสิ่งที่สายตาของเราไม่สามารถมองเห็น และความวางใจในเชิงของวิทยาศาสตร์ล่ะ นักวิทยาศาสตร์ต่างๆ เขาก็ใช้การคาดเดา ใช้การคาดคะเนก่อนที่จะพิสูจน์ว่าสิ่งที่เขาคาดคะเนนั้นมีผลลัพธ์ มีผลการทดลองออกมาตรงกับสิ่งที่เขาคาดคะเนหรือไม่ ทุกอย่างล้วนเป็นสิ่งที่ใช้จินตนาการ ใช้ความเชื่อ ใช้การวางใจล้วนๆ วิทยาศาสตร์ล้วนแล้วแต่เริ่มต้นจากการคาดเดา ทฤษฎีต่างๆ เกิดขึ้นจากสิ่งที่สายตาไม่สามารถมองเห็น และความวางใจในชีวิตประจำวันของเราล่ะ ในบางครั้งหลายสิ่งหลายอย่างที่เราไม่สามารถมองเห็นอนาคตของตัวเราเองหรือคนรอบข้าง แต่เราก็ยังมีความวางใจในศักยภาพของตัวเองว่าเราจะสามารถฝ่าฟันอุปสรรคนั้นไปได้ เรามีความวางใจคนรอบข้างว่าเขาสามารถช่วยเหลือตัวเอง เขาสามารถสนับสนุนเราให้ไปสู่สิ่งที่เราตั้งใจไว้ได้ นั่นคือความวางใจในสิ่งที่เราไม่รู้ อุปสรรคต่างๆที่เข้ามามันเป็นเรื่องที่ท้าทายมาก เรามีความวางใจแค่ไหนว่าเราสามารถจะผ่านมันไปได้ เรามีความวางใจแค่ไหนว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือผู้คนรอบๆข้างเราจะช่วยส่งพลัง ช่วยส่งเสริมเราให้ผ่านอุปสรรคเหล่านั้นไปได้ การที่เรามีความเชื่อมั่นในตัวเองและผู้คนรอบข้าง มันจะทำให้เราสามารถ สร้างความมั่นใจ และวางใจได้อย่างสงบสุขภายในว่าเราจะสามารถผ่านจุดจุดนี้ไปได้อย่างสันติและมีความสุข ฉะนั้นความวางใจหรือเราจะพูดว่าความศรัทธาก็ได้ มันเป็นทั้งศาสตร์และศิลป์ เป็นเครื่องมือที่จะช่วยให้เรามีความมั่นใจในตัวเองและคนรอบข้าง หรือมั่นใจในทฤษฎีต่างๆที่เราได้เรียนรู้มา มั่นใจในเชิงวิทยาศาสตร์ก็ได้ เชิงจิตวิญญาณก็ได้ หรือมั่นใจในสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่เหนือกว่าเรา มั่นใจในพลังงานจักรวาล มั่นใจในความดีงามของเราเอง ว่าสิ่งเหล่านั้นน่ะจะนำพาเราไปสู่ความสุข ความสำเร็จ และไปสู่เป้าหมายที่เราตั้งไว้นะคะ ฉะนั้นลองฝึกความวางใจกันเถอะ วันนี้เรามีความวางใจด้านไหนในชีวิตของเราบ้าง เราอยู่อย่างเบาสบาย มีความสุขจากภายใน มีความวางใจแล้วหรือยัง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการงาน การเงิน ความสัมพันธ์ อ่า ผู้คนในครอบครัวหรืออะไรก็ได้ คุณมีความวางใจแค่ไหน คุณมีความเบาสบายแค่ไหน และเชื่อมั่นแค่ไหนว่าทุกสิ่งทุกอย่างมันจะโอเค